วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นายศักดาบรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานการจัดกิจกรรม Kick off เอามื้อสามัคคี โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยมีนายธินกรบุญเงิน พัฒนาการจังหวัดอ่างทอง นายไพบูลย์สุภบุญ นายอำเภอวิเศษชัยชาญ นางสิริธรบุญเจริญ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอวิเศษชัยชาญ นายชูพงษ์พึ่งเนตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศาลเจ้าโรงทอง เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง พัฒนากร นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ผู้บริหารท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมณแปลงครัวเรือนต้นแบบ นายสำราญทองแดง บ้านหัวรอหมู่สาม ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
ครับในวันนี้จังหวัดอ่างทองก็ได้มาเปิดโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประยุกต์สู่ทฤษฎีใหม่ตามรูปแบบโคกหนองนาโมเดล ซึ่ง ในพื้นที่ของอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับทั้งนี้ทาง กรมการพัฒนาชุมชนได้ขยายผลศาสตร์พระราชานะนำมาประยุกต์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ ปรับปรุงพื้นที่นะแล้วก็เรียนรู้ที่จะทำการเกษตรแบบผสมผสาน แนวทางทฤษฎีใหม่นะครับ ทั้งนี้ทางจังหวัดเองก็ได้ให้ความสำคัญนะกับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรนะต้องการที่จะปรับปรุง แนวทางการทำการเกษตรนะให้สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับมีการทำการเกษตรแบบผสมผสานมีการจัดหาแหล่งน้ำไว้ในพื้นที่นะครับซึ่งก็คิดว่าถ้าเกษตรกรสามารถดำเนินโครงการได้เนี่ยนะฮะก็จะมีความอยู่รอดใน ช่วงที่สังคมนะต้องการ ความมั่นคงทางด้านอาหาร หรือว่าต้องการความมั่นคง ทางภูมิสังคมนะครับ ก็โคกหนองนาโมเดลนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นแปลงต้นแบบให้เกษตรกร พื้น ข้างเคียงเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการตามแนวทางที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ พระราชทานให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ
ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง